สวัสดีครับกินกับมาดครับ วันนี้กินกับมาดจะปามากินส้มตำแบบบ้านๆแบบเมืองๆเลยนะครับ มาครับปีปี นี่ดูครับผม นี่ครับส้มตำแบบบ้านๆใส่มะกอกด้วยนะครับนี่ครับ นี่หอมเลยครับ มี อ่าถั่วปูด้วยนะครับ นี่แล้วก็ ถั่วฟักยาวครับ แล้วก็มะเขือ แล้วมีขนมจีนด้วยนะครับ ขนมเส้นเนาะมา เอาข้าวเอาน้ำมากินด้วยกันครับผม เหมาะขนาดเลยครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ มาเด้อครับผมมากินด้วยกันนะครับ นี่ครับ อืม เหมาะกับเลยครับพี่น้องครับ มาขออนุญาต จวดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเสียง
นี่ครับ
เสียงดังปองอีกนะ
อืม รสชาติจัดจ้านนะครับ อืม นะครับ ขออนุญาตใจมือครับผม เนี่ยส้มตำแบบแมงมึงนะครับดู อืม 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 นี่ครับ มะกอกครับมะกอก มะกอกน้าครับ อ่ะ อืมอืม อืม อืม ครับ กินกับถั่วปู อืม อืม มะเขือครับ อันนี้ผักนี่ไม่ได้ซื้อมาครับเนาะเก็บจากในสวนของแม่อุ้ยมานะครับ อืม อืม ปลอดสารพิษทุกอย่างครับ แซ่บแซ่บ มาครับ อืม ใช่ มะเขือครับ กรอบหวาน เก็บสดๆมาเลยนะครับจากสวน อืม ถั่วพูงาม งามขนาดเลยครับพี่น้อง อืม อืม ครับขนมเส้น อืม แซ่บครับ อืม มองเข้าไป อืมอืม อืม อืมล้ำครับ อืม
มาดิเอาต้มดิ
อ่ะ
เอาโหลดน่ะมาเลย
แซ่บครับ อืม
กำลังแล้วเอาเฮ็ดมาส่งน่ะ
อืม
ไปหาพี่เบนนะพี่เบนว่าอยู่บ้านนะ
อืม ถั่วฝักยาว
กำลังอ่านอันนี้ตะกี้นี่ มี
อืม
มีสามจานนะ
อืม
เข้ามันกินเลย
ข้าวทาครับ อืม
นี่กินได้แต่มันไม่ถูก ฮ้อนต้องก็ฮ้อน
หอมกลิ่นมะกอกนะครับเนาะ
เข้าห้องน้ำด้วยน่ะ
นี่ครับ
เอาแต่กิน
อืม
มันไทยเนี่ย
อืม เริ่มหอมแล้ว อ๋อ เอา คลุกกับ ขนมจีนเนี่ยหม้อนะครับเนาะ อืม ใส่ไปครับ อืม เข้ากัน นี่ครับ อืม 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 มองครับ อืม อืมอืม
เล่นอยู่ห้างน้องมันเขาโป่ง
มากินด้วยกัน
มันเป็นรถมันก็
อ้าว
หวาน <coughs> หวานมะกอกนะครับ นี่
เอากินค่ะ
ทำแบบเมืองๆนะครับ
กินไม่ต้อง
อืม
กินข้าวเนื้อนะ
ไปละไว้นั่นเดี๋ยวเขาซื้อขาย
ห้าม
อืม
ได้เย็ดแดงหาสามดอก
จริงเหรอ
อืม
แก่บอล
อืม
ก็แชร์นั่นน่ะแชร์ไปให้มันโต นานให้ฟังมาเลยสวายแล้วใส่สามทุ่มปลายเลย
บ่ฮู้กี่โมงบ่ฮู้อ่ะ
เออเช้าเอ็ดนาฬิกา
ก็ถ้าได้มาก็เอามาไว้ที่ร้านมันเลย
เออน่ะ น่ะ อันคืนกันมือซิละสามทุ่มมันมาแล้ว
เป็นการ เป็นการมันนี่เข้ามามันไก่
มัน
ถ้าน้องสั่งเรียกร้านเลย
มันอยู่ได้นะ งอมน้ำมัน
ไปงอมมีโทรศัพท์
อืม
เปิ้นจะซิมให้เปิ้นได้
เดี๋ยวงอมมูหาซื้องอมนะ
อืม
มีหมอก
อยู่บได้นะเขายังต้องมาอยู่บ้าน
นี่ครับ
แต่มันเป็นขวดไม่ต้องขวดนะ
<coughs> มะเขือสดๆ
จะกลัวยังไง
มีอย่าง
มันก็เหมือนกับอยู่ในสายตาบ้านเฮาเนี่ย
ยังดีเดี๋ยวนางพรกันน้องล่ะที่มันนี่อยู่เนาะ
ปลอดภัย
นางพรเข้าไปใน
นางพร ที่ไก่กัน
ไก่ก็กระบะไก่อ่ะ
มัน มากบ้านขัวอยู่บ้านนางพรนะมันอยู่ตีนดอยมันแล้วมันเป็นมันเป็นป่าใหญ่นะ
อืม
อืมของมะลิเปิ้นอยู่ติดถนน
เพียงแต่มันคุ้มมันคุ้มก็มันต้นยาง ห่างแล้วก็ไม่ดีว่ะ
อืม
แต่ว่า
ทุกของหลัง
พลอยพรมันจะอยู่ได้คนเดียวเหรอ
ยางขวดกับของนางพร
ถ้าผัวไปกรีดยางมันก็กำโทรศัพท์เล่นตะโกนผัวไปเล่น
อ๋อ
อืม
มันจะอยู่ได้
เดี๋ยวนี้มันอยู่ข้างนอก
อืม
หัวมาแล้วล่ะ ไปไปมามาเนาะ
อืม
ถ้าผัวมันไปพุ่นมันกลับมาอยู่บ้านนี่
อ่า มันจะได้ว่าตัวมีนี่มีกินก็ต้อง บ้านเฮานะนั่นมันไม่มียางกรีด กรีดบ่ออกมันหน้าห้อนเนาะผมผ่องเนี่ย มันก็ต้องไปหาเงินน้ำปุ่นส่ง ค่าเรียน
ยัง
บอกเข้าไปนั่น
อืม
ยัง
เดือนเป็นสองสามพัน
เขายังพูดถึงว่าเขาอยู่กับดีมันน่าจะ นี่ดีนะเขาขอเขาว่างเขาว่า
ก็ยังว่านั่นก็
อืม
เฮาก็บ่ฮู้กับเปิ้นเนาะมันต้องมีอย่างสักอย่างอ่ะเนาะ
มันแล้วแต่ มันแล้วแต่สถานที่อยู่แต่แต่สู้แม่หาดแล้วมันหาช่องหาทางมาปะ
มันรายจ่ายมันหนักกว่านะ
มา
ถ้าค่าอย่างแบบกลัวมัน
อืม
กี่ท้อนอย่างนี้ก็มันหาไปนั่งเล่นอยู่
ยิ่งกินยิ่งยิ่งล้ำครับพี่น้อง
หาง่ายใจเร็วนั่นน่ะ
เหมาะ
ใจโดยที่บ่ต้องใจ
อ้าวไปปะ
เมื่อนั้นได้กินเตียนะครับเนาะตำ ตำส้มแบบเมืองๆนะครับเนาะ
จะไปเอายาเพิ่นไปหาสั่งก็แต่ว่า
อืม
ยัง
ยาลำไยยา
อืม
ก็
เกิดได้อย่างยามไง
แบบบ้านๆเลยครับ
ใช้
เออนั่นแหละบ้านมันใจเลย
ของใช้ ครบชุดเลย
ออกไปแม่หาดนี่
อย่างก็ล่มอย่างก็ล่ม บ้านมันใจครบทุกนี่
ฟาด สามดอกสิบยอดจีจี
เอาพ่นอย่างก่อนสาดเงินสาร
พ่นที่จีก่อนกลับมาเดี๋ยวนี้ฟาดเฮาย่างแล้วเจ็ดรอบแล้วฟาดอ่ะ
เออฟาดพ่นไปแล้วกัน
อืม
พ่นพ่นเลยเลยพ่นมันเป็นฮอร์โมนว่ะ
ข้ามเมืองไซน่ะ
อืมบกองเฮาเก็บหน่อยออกอะ
เนี่ยครับ เหมาะ
ข้ามเมืองไซ
พ่นเลยนะใส่ปุ๋ยโคตรรอบนะ
ปุ๋ยปุ๋ยได้ใส่แล้วแต่
อืม
ใส่ปุ๋ยโคตรรอบกับของเมืองไทยแล้วน่ะ
เขาไม่ได้พ่น นี่ไม่ได้ใส่เตี่ย
โคตรโลกแล้วแล้วก็ใส่สูตรหนึ่งฮะ
ใหญ่ตัวเลย ใหญ่ตัวเลย
เหมาะครับ
อย่าง
อืม
ดีแม่ซื้อเป็นชุดหนึ่ง
ข้ามเมืองไซ
มันบ่จีว่าเป็นชุดมันก็ชิ้นละนั่นน่ะ มันแบบดัง
นี่
กินไปคนไปครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
แต่ข้ามเมืองไซห้าร้อยไป
ฟาดนั่นขวดละห้าร้อย
มากอกแน่นๆ
ห้าร้อย
แต่เขาซื้อเขาสั่งวันแพ้ที่เขาแพ้เนี่ยแพ้ติดที่ชมพูเนี่ย
อืม
มันก็ลดราคาชิ้นละสามบาทสามสิบอย่างเนี้ย เขาก็สั่งมันก็มาส่งเฮ้อแล้ววันที่สามนี่บ้านกอดเนี่ย ถ้าเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้ไปงานแล้วก็คนทำเปิ่นนะเขาจะมาส่งแต่
จ้างจ้าง
เขาเขาสั่งเปิ่นในงานแฟร์น่ะแต่เปิ่นจะมาส่งวันใดกันแล้วแต่แต่ได้ราคานั้นน่ะ
แล้วเขา เขาจะพูดได้ได้งานแทนนี่
ก็วันที่สามเนี่ยเปิดประกาศวิทยุอ่ะ
ที่ไหนน่ะ
งานสีชมพูเนี่ยเออบ้านเนี่ยก็หลายปีในซอยสีกอด
ยัง
มันนั่นคือชมพูแต่
มา
ยังเขาโทรโทรหาเปิดนี่ไปได้แบบโทร
เป็นห้องไก่
อืม
ไม่กะ
ได้ก็
อืมเปิ่นมาส่งทั้งหมดอ่ะขนาดเขาอยู่บนดอยเปิ่นยังมาส่งต่ำตี
อืม
แต่แต่ช่วงวันงานนะเขาจะมาส่งกันนะเขาก็ห้ามออเดอร์ไว้ติ๊กๆอ่ะไง
ขอเบอร์โทรไว้จากเพิ่น
แล้วแล้วก็ยังพูดถึงว่า
มา
สามสามอย่างนั้น
<coughs> เข้ากันนะครับกับขนมจีน
ที่ที่ข้ามเมืองไทย
เดี๋ยวซื้อไว้นะสามดอกจีสี่กับฟัด
เน้นๆครับ โอโอ อ่ะ
แค่จะได้สาม
ของก้อนนั่น มัน
อืม
ก็อ่านตามราคานะมันก็วันนั้นซื้อสองเที่ยงสองพันหก
พันไป หก
จีนี่จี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 เพิ่มหนึ่งเพิ่มสองอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วเพิ่มเขาซื้อเพิ่มแน่ตั้งเพิ่ม ตอนแรกเสียงสองพันเขาเพิ่มสามเนาะ
นี่ครับ มา
กาสองร้อยหกสิบปกตินี่สองร้อยเก้าสิบ
อืมอืม
เนี่ยเขาจะเอาต้นไม่หาเนี่ยสองร้อยเก้าสิบ ตามนะ
อ๋อเขาซื้อไปแม่หานี่ก็ได้อีกเลย
มา
เออสั่งต้นไม่หานี่ก็ได้แต่ราคาเต็มเลยนะ
อืมอืม
สามของที่เป็นห้องสามข้ามเมืองไทย
สามดอก
สามดอก
สามดอกชุดยอดคือของมันนะ
แซ่บครับ
แล้วก็ จีจีนี่เขาคือเขาเตรียมต้นใบมันพร้อมเขาเตรียมต้นใบของมันจำแล้ว
แซ่บขนาด
ปีนี้
บ่บ่มีสีจีแล้วนะ
เออต้องล้อมสีดำถึงจะพ่นสารได้
ต้องรอมันพร้อมกันถ้าจีมันบ่ใครได้ผล
กันนั้นน่ะอันนี้ นี่มันใบมันเขียวมันนุ่มอยู่
นี่มันนมอยู่
ของนี่กี่กี่ต้น
มัน
อืม
แต่ประมาณร้อยปลายเพราะว่าตัดออกนัก
หมุนครับ ทานหมุน
ร้อยไป
อืม
แล้วก็ได้ก็ได้ปีนี้
ห้าหมื่นห้า
ต้นใหญ่ของนี่อ่ะ
ใหญ่มีน้อยมีตะบนน้อย
ใหญ่
นี่ดูครับ
ใหญ่ตั้งลุ่มไปได้
อืมมันมีแต่ของน้อยนั่นต้นน้อยต้นใหญ่มันมีตั้งหน้านั่นวันหลังมามันนั่นกลุ่มตะล่อมตะแล่ม
อืม
เนี่ยกลุ่มเนี่ย
ขนาดเปิ่นอยู่บนดอยเปิ่นก็อุดม
อืม
แต่ของเฮาเปิ่น
สมบูรณ์
ส่วนที่ต้นร้อยปลายสองหกสิบ
เปิ่นตัดออกทุกปีเนาะ
ว่าว่าเปิ่นอยู่
ตัด
มะเขือเทศ
บนดอยอุดมสมบูรณ์
ลุ่มหมดเลยนะบ่ให้มีใบเหลือเลยนะ
อืม
อืมอืม
ก็ใช่นะปี ปีนั่นไงละปีพลอยไปหันถ้าถ้าปีหน้ามันจะเป็นไม่น้อยอย่างไปเดียวไปพอ
ใบชุ่มขึ้นเนาะ
ใบเป็นปุ่มเลย
แรง
งามเป็น ขนาดผู้หันมาเริ่มต้นลำลัดว่าโอ้ยมางามแท้ มางามของไอ้ตัวนั่นก็มาใส่ให้เปิ่นนี่
อืมเผ็ดครับ
อันนี้เปิ่นบอกมาปัวเปิ่นลุ่ม
มัน
เขาแค่บ่ลุ่มเขาแค่บ่เขาไว้นี่เป็นหญ้า
เอาไว้นั่นมันเป็นอันพยาธินั่นน่ะนั่นกลุ่มไก่แจ้นั่นน่ะนั่นน่ะคล้ายๆจ่อดองนั่นน่ะ
มา
อืม
ถ้าเอาป้าเอาเผาหมดเลยนั่นน่ะ
อืม
ตัดออกหมดเลย
เผาตัดเอามาเผาหมดน่ะถ้าจานน่ะยังจ่อลำไยนั่นน่ะมันไปใกล้นะ
สาบพวกกันนะ
บอมันเป็นใบของมันงอนอยอดแม่
นั่งกินอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะ
มันเป็นเชื้อโรค
อาจจะมีเสียงรถหรือว่าเสียง
ที่ว่าไว้อีหนังมันเชื้อโรคนัก
คนอู้กันก็ขอสุมาอภัยด้วยนะครับ
ถ้าเราลุ่มเอามดมันเขาแล้วก็เผาเลยนะหม้อมันเผาติ๊กๆนั่นแหละ
มา อืม
เผาต้น
อืม
เผาใบมันนะกาเตียวตัดออกน่ะ
เผาใบ เผาไปเผาใบ
หมอครับ
เสียง
มันต้นเป็นต้น
เออ
เสียงเขานี่เข้าสมอาบเสียงนี่เขานี่มาอู้กัน
เออ
นี่ครับ
เนี่ย
มาเด้อครับพี่น้องครับ
บึง
ใช่
อืม หมอครับ ต้องเผ็ดๆออกส้มๆเห็นน้อยนะครับเนาะ มา
เอาออเดอร์กับทำทรงแหละ
สุดท้ายครับ คำโอโอ
ก็ได้ออเดอร์กับทำทรงแหละ
อืม
เนี่ยเนี่ยโตเนี่ยเนี่ย นั่งขายกัน
แซ่บมากเลยครับ
คนไปเนี่ยขาย
อืม
กินส้มหมูฮะ กูเอาแล้วนะกินอย่างนั้น
กินตัวให้ตัว ลืมโมกระดาษทิชชู่ตัวนะครับเนาะ
เออเจ้าเบอร์โทรไปกันเอาว่าเจ้าบ้านหา
ก็
บ้านไม่หา
ขอขอบคุณทุกคนนะครับเนาะ
ปลาไปที่มันเป็นการเข้าไปนั่งในห้อง
ที่เข้ามารับชม คลิปกินกามาในช่องทาง YouTube นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณ
ไปเอาสารบ้านไม่หาเนี่ย
ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวนี้นะครับ
สั่งร้านน้ำแข็งโทรไปหาเขา
เพื่อ
ถามราคาแล้วมัน
เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ฝากกดติดตามตัวนี้นะครับว่า วันพรุ่งนี้กินกามาจะพาไปกินไหนหรือว่า จะพา
โอ้แกงหน่อไง
ไปแอวไหนนะครับฝากกดติดตามตัวนี้นะครับ
แกงหน่อเข้า
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
บอกแกว่าอู้ถึง
ครับ
สั่งหูดเอาใส่